สวัสดีครับก็มาพบกันนะครับในเลขเด่นบนของงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองห้าหกหก นะครับ ก็ลืมโปรดฟังคำเตือนนะครับ ในการนำเสนอนี้เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนการพนันอื่นที่ผิดกฎหมายนะครับ การคำนวณนำมาจากสถิติผลการออกรางวัลในงวดที่ผ่านมานะครับ อาจจะมีทั้งถูกและผิด โปรดใช้วิจารณญาณก่อนตัดสินใจนำไปใช้นะครับ ก็ตามที่ทราบแล้วนะครับว่า รางวัลที่หนึ่งของงวดวันที่หนึ่งตุลาที่ผ่านมานะครับ เลขที่ออกนะครับ เจ็ดสองเจ็ดนะครับ สองศูนย์สองนะครับ ซึ่งในการนำเสนอนะครับในงวดที่ผ่านมานะครับ ของผมนะครับในงวดวันที่หนึ่งตุลานะครับ มีสูตร เด่นทั้งหมดอยู่หกสูตรนะครับ ก็ปรากฏว่ามีสูตรผิดถึงสามสูตรนะครับ ซึ่ง ทั้งหกสูตรนี้เป็นสูตรที่เดินดีมาตลอดนะครับ ก็ มาผิดถึงสามสูตรครึ่งต่อครึ่งนะครับ ก็มีสูตรที่เข้าอยู่แค่สามสูตรครับ ในงวดนี้ผมจะตัดสูตรที่ผิดออกนะครับ จะเหลือคงไว้เฉพาะสูตรที่ ไม่ผิดนะครับ ซึ่งงวดที่แล้วนะครับนะครับ จากสูตรทั้งหมดนะครับ จะมีเด่นห้า รองสี่ สามหกศูนย์นะครับ ในห้าตัวนี้มั่นใจว่าจะต้องมานะครับ โดยเฉพาะเลข สี่เลขห้าเลขสามนะครับเลขหกนะครับสาม สี่ ห้า หกนี่มั่นใจว่าจะต้องติดมาอย่างน้อยหนึ่งตัวโดยเฉพาะเน้นที่เลขหกนะครับปรากฏว่า เลขหกนะครับไม่ออกนะครับไม่มานะครับมาเลขศูนย์นะครับ บอกว่าหก ไปลงข้างล่างนะครับ ดังนั้นการคำนวณถึง จึงต้องผิดพลาดไปนะครับ จากการแบ่งกลุ่มสองกลุ่มนะครับที่จะไม่มาครบทั้งสามตัวในกลุ่มเดียวกัน งวดนี้เป็นงวดแรกนะครับนับแต่ปีที่แล้วมาถึงปัจจุบันนะครับเพิ่งผิดเป็นงวดแรกนะครับ ปรากฏว่าในกลุ่มนี้ เข้าอยู่สามตำแหน่งนะครับเข้าอยู่สองตัวในกลุ่มนี้ฮะไม่เข้าสักตัวนะครับซึ่งปกติแล้วมันจะ อยู่กลุ่ม ละหนึ่งตัวถึงสองตัวแต่จะไม่ครบสามตัว แต่ในกรณีนี้มันออกเป็นเลขเบิ้ลเลขหาบนะครับ สองศูนย์สองมันก็อยู่ในกลุ่มนี้กลุ่มเดียวทั้งครบสามตำแหน่งนะครับแต่มันก็มาถึงสองตัวนะครับคือกลุ่มนี้ไม่มาครับ ก็ถือว่าผิดนะครับ สำหรับคู่โต๊ดนะครับงวดนี้ก็ไม่เข้าเลยนะครับไม่มีสองนะครับ ซึ่งผมไม่จับเลขสองให้เลยนะครับ มีแค่สามนะครับ สี่ ห้านะครับ ซึ่ง ในชุด สองตัวตรงนะครับที่ผมวางไว้ให้นี่ก็ต้องผิดไปนะครับ ก็มาดูรอดูชมงวดใหม่นะครับงวดนี้นะครับงวดสิบหกตุลานะครับ ซึ่งผมจะ นำมา ใช้แทนสูตรที่ ผิดสามสูตรนะครับโดยยืนสูตรที่ ยังเดินเข้าอยู่นะครับ ในอันแรกนี่นะครับ สูตรแรกนะครับ ที่ยังเดินดีอยู่นะครับก็ใช้หลักแสน ใช้หลักหมื่นนะครับของผลรางวัลที่หนึ่งงวดที่เพิ่งออกนี้นะครับ คือสองบวกด้วยเจ็ดคือหลักหมื่นนะครับสองบวกเจ็ดนะครับได้เก้า เก้าศูนย์หนึ่งจะต้องมาอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับในงวดวันที่สิบหกตุลานี้นะครับ ในสูตรที่สองนะครับ ใช้หลักหมื่นของผลรางวัลที่หนึ่งงวดที่เพิ่งออกนะครับ บวกด้วยหลักหน่วยนะครับของผลรางวัลที่หนึ่งย้อนหลังไปหนึ่งงวดนะครับ เจ็ดบวกสองนะครับได้เก้า นะครับนับไปสามตำแหน่งเก้าศูนย์หนึ่งนะครับจะเห็นว่าสองสูตรนี้ชนกันแล้วนะครับอยู่ที่เก้าศูนย์หนึ่งนะครับ ดังนั้นในสามตัวนะครับนี้นะครับงวดนี้จะต้องมีติดอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับ ถ้าหาก มีเลขเด่นอื่นนะครับก็ให้มาประกบกับ เลข ในสามตัวนี้อย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับโอกาสที่จะเป็นไปได้ที่จะมางวดนี้นะครับ ในสูตรที่สามนะครับที่ยังเดินดีนะครับ ใช้ผลรางวัลที่หนึ่งย้อนหลังไปหนึ่งงวดนะครับ งวดที่ออกแปดหนึ่งสองนะครับใช้หลักหมื่นนะครับบวกกันสองครั้ง บวกด้วยหลักหน่วยบวกกันสองครั้งนะครับ สองบวกสองบวกสองบวกสองนะครับ ได้แปดนะครับแปดเก้าศูนย์นะครับ จะเห็นว่าเลขแปดเก้าศูนย์นี่มาติดติดกันสี่งวดนะครับ งวดนี้จะเป็นงวดที่ห้าแล้วนะครับและก็ปรากฏว่า เลขก็จะออกอยู่ในสามตัวนี้นะครับจะเห็นว่า จะชนกันอยู่ที่เก้ากับศูนย์นะครับ ในสามสูตรนะครับ ในสูตรที่สี่นะครับสูตรนี้นะครับเป็นสูตรที่เดินดีนะครับ ยังไม่มีผิดนะครับ ใช้ หลักสิบย้อนหลังไปหนึ่งงวดนะครับ คือหนึ่งนะครับ บวกด้วยหลักหน่วยนะครับย้อนหลังไปอีกหนึ่งงวดนะครับคืองวดที่ออกปัจจุบันย้อนหลังไปงวดที่สามนะครับ หนึ่งบวกแปดนะครับ หรือแปดบวกหนึ่งเนี่ยนะครับ ได้เก้านะครับ นับเพิ่มหนึ่งแต้ม นับเดินหน้าไปหนึ่งแต้มได้แปดเก้าศูนย์นะครับ ในสามตัวนี้จะต้องมาอย่างน้อยหนึ่งตัวเห็นจะเห็นว่าชนกันอยู่ที่แปด เก้าศูนย์กับสูตรนี้นะครับ ดังนั้นงวดนี้ที่เลขเด่นนะครับจะเห็นเก้ากับศูนย์นะครับ เก้ากับศูนย์ควรจะมาอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับ ลองมาคือหนึ่งกับแปดนะครับ สูตรนี้นะครับ ใช้ผลรางวัล ที่หนึ่ง ย้อนหลังไปหนึ่งงวดนะครับ คือใช้หลักสิบนะครับ คือหนึ่งนะครับ บวกด้วยหลักหน่วยของงวดที่เพิ่งออกนะครับคือสองนะครับ หนึ่งบวกสองได้สามนะครับนับไปสามตำแหน่งสาม สี่ ห้านะครับ สาม สี่ ห้านี่อย่างน้อยจะต้องมาหนึ่งตัวนะครับ อย่างงวดที่แล้วนะครับ เจ็ดบวกสองได้เก้านะครับเก้าศูนย์หนึ่งมาศูนย์นะครับ งวดนี้ หนึ่งบวกสองได้สาม สาม สี่ ห้าน่าจะมาอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับ จะเห็นว่าอันนี้ ก็น่าจะเป็นคู่โต๊ดได้เลยนะครับ เลยสาม สี่ ห้าชนกับ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับ สูตรนี้นะครับเป็นสูตรที่สี่ที่ห้านะครับ เป็นสูตรที่ผมเสียดายนะครับว่ามันเดินดีนะครับมาตลอดเพิ่งมาติดงวดที่หนึ่งตุลาที่ผ่านมานี่เองนะครับ คือสูตรที่สี่นี่นะครับ ได้หกเจ็ดแปดปรากฏว่าไม่มานะครับ สูตรที่ห้าได้ห้าหกเจ็ดนะครับ ชนกันที่หกกับเจ็ด มันน่าจะมาอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับปรากฏว่าไม่มานะครับในงวดนี้นะครับงวดที่ผ่านมานี้นะครับ ซึ่งปกติแล้วสองสูตรชนกันจะต้องมานะครับจะไม่ผิดนะครับ แต่งวดที่ผ่านมานี้พอผมเอามานำเสนอปุ๊บ ปรากฏว่าไม่เข้าเลยนะครับจากการที่เดินดีมาตลอดนะครับ หากสองสูตรนี้เลขไหนไม่ชนกันก็จะเป็นคู่โต๊ดที่จะมานะครับในงวดต่อไปนะครับ ดังนั้นงวดนี้ผมจะนำมาใช้อยู่นะครับ โดยสูตรที่สี่นี้นะครับวิธีคิดก็คือ ใช้หลักหน่วยนะครับ จะใช้หลักร้อยนะครับ หลักร้อยของงวดที่เพิ่งออกนี้นะครับ คือสอง เก้าบวกสอง ได้สิบเอ็ดนะครับ นับย้อนหลังไปหนึ่งแต้มเพิ่มหนึ่งแต้มนะครับก็ได้ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับ นั้นงวดนี้นะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง จะต้องมี ในท้ายสามตัวบนอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับ ในสูตรที่ห้านะครับ ใช้หลักหน่วยนะครับ ของผลรางวัลงวดที่เพิ่งออกนี้นะครับ บวกด้วยสามคงที่นะครับจะได้ห้านับไปสามตำแหน่งห้า หก เจ็ดได้เหมือนงวดที่แล้วนะครับ ดูว่างวดนี้จะผิดซ้ำไหมนะครับ ได้ห้า หก เจ็ดนะครับ เห็นว่าสองสูตรนี้ไม่ชนกันนะครับ หากกรณีไม่ชนกันนะครับ มันก็จะต้องมา สูตรละหนึ่งตัวก็จะเป็นหนึ่งคู่โต๊ดหรืออาจจะมาครบทั้งสามตัวในท้ายรางวัลที่หนึ่งเลยนะครับ จากที่ผ่านมาก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ อย่างงวดนี้ออกสี่ ห้า หกนะครับ งวดนี้ออกแปด เก้า ศูนย์นะครับ สองสูตรนี้ไม่ชนกันนะครับ ผลรางวัลออกนะครับ ห้า สาม ศูนย์นะครับ เข้าที่ห้าเข้าที่ศูนย์อันนี้เข้าที่ หนึ่งคู่โต๊ดนะครับ อย่างในกรณีสูตรนี้นะครับไม่ชนกันนะครับ แปด เก้า ศูนย์นะครับ สูตรนี้ได้สอง สาม สี่ผลรางวัลออก เก้า ศูนย์ สาม นี่เข้าที่เก้ากับศูนย์นี่เข้าที่สามนะครับ อย่างสูตรนี้นะครับ สองสูตรไม่ชนกันสูตรนี้ได้สอง สาม สี่สูตรนี้ได้หก เจ็ด แปดนะครับ ผลรางวัลออกเจ็ด แปด สอง เข้าที่สูตรนี้คือเข้าสองสูตรนี้เข้าเจ็ด แปดนะครับ ดังนั้นจะเห็นได้ว่า ในชุด สามตัวบนนะครับสองสูตรนี้นะครับหากกรณีไม่ชนกันนะครับมันจะมาครบทั้งสามตัวนะครับอย่างสูตรนี้นะครับ สองตัวถึงสามตัวนะครับอย่างสูตรนี้นะครับ อย่างที่งวดออกแปด เจ็ด สองนะครับสูตรนี้ได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สูตรสูตรนี้ได้ห้า หก เจ็ดนะครับ สูตรนี้เข้าสองสูตรนี้เข้าเจ็ดนะครับ ออกไปเจ็ด สองนะครับแต่ไม่ครบสามตัวนะครับ ดังนั้นงวดนี้ผมถึงต้องนำมาใช้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะเหตุว่ามันไม่ชนกันนะครับมันไม่มีเลขที่เหมือนกันนะครับ ดังนั้นโอกาสความเป็นไปได้ที่จะต้องมีมาอย่างน้อยกลุ่มละหนึ่งตัวนะครับ ระหว่างศูนย์ หนึ่ง สองกับห้า หก เจ็ดนะครับในกลุ่มนี้ควรจะมีอย่างน้อยหนึ่งตัว ในกลุ่มนี้ควรจะมีอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับหรือสองกลุ่มรวมกันมาครบทั้งสามตัวนะครับ ผมถึงยกสองสูตรนี้นะครับมาวางไว้ตรงนี้นะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง นะครับห้า หก เจ็ดนะครับ หากรวมทุกสูตรนะครับ สูตรที่ตัวที่เด่นสุดก็จะคือศูนย์นะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่งในสามตัวนี้จะต้องมาแน่นอนเลยนะครับอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่งนะครับ อาจจะมีตัวมาประกบเสริมก็ได้นะครับอาจจะเป็นแปด ศูนย์ แปด เก้าหรือแปด หนึ่งนะครับ ตัวรองลงมาก็คือห้านะครับ ตัวรองมาคือห้า ระหว่างห้า หก เจ็ดในสามตัวนี้ควรจะมีอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับ แต่เมื่อมาชนกับสูตรทั้งหมด ก็จะเป็นห้านะครับมีน้ำหนักน้ำหนักมากกว่าหก เจ็ดนะครับ ส่วนตัวที่เหลือก็จะมีสาม สี่ หก เจ็ด สองนะครับ ทั้งหมดนี้ก็มีโอกาสมาได้นะครับแต่จะมาได้แค่เพียงตัวเดียวนะครับ ถ้ามาได้มาแค่เพียงตัวเดียวจะไม่มีครบทั้งสามตัวอยู่ในกลุ่มนี้นะครับ หากมาจับชุดแบ่งกลุ่มนะครับจากสูตรทั้งหมดก็จะแบ่งได้อย่างนี้นะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับในกลุ่มนี้จะมาแค่เพียงตัวเดียวนะครับถึงสองตัวนะครับแต่ไม่ครบทั้งสามตัวนะครับ ความเป็นไปได้ที่จะมาครบทั้งสามตัว คงเป็นไปไม่ได้ครับเพราะสูตรสองสูตรนี้มันมาบังคับอยู่นะครับแปด เก้า แปด เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ในสาม ในสี่สูตรนี้นะครับ บังคับอยู่นะครับจะต้องมีผสมอยู่อย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับดังนั้นในกลุ่มนี้แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งจะมาอย่างน้อยหนึ่งตัวถึงสองตัวนะครับแต่ก็จะไม่ครบทั้งสามตัวนะครับเพราะมันมีอยู่สูตรนี้ห้า หก เจ็ดนะครับ สาม สี่ ห้า สองสูตรนี้บังคับอยู่ว่าจะต้อง มีมาอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับดังนั้นแปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับในสีเลขนี้จะไม่ครบทั้งสามตัวนะครับ มีความเป็นไปได้แค่สองตัวที่จะมาด้วยกันนะครับโดยมีหนึ่งตัวในนี้ผสมอยู่นะครับ หรือในกลุ่มนี้จะมีความเป็นไปได้คือมาถึงสองตัวแต่จะไม่ครบทั้งสามตัวนะครับต้องมีสี่ตัวนี้ผสมอยู่นะครับ อย่างน้อยหนึ่งตัวครับ หากจะจับชุดเป็นสามตัวโต๊ดนะครับ ผมก็จะให้น้ำหนักสาม สี่ ห้านะครับ หกนะครับ สาม สี่ ห้า หก นะครับ เป็นตัวหลักนะครับ โดยตัวที่จะมาจับผสมนะครับ ผมจะเน้นอยู่แค่เลขศูนย์ตัวเดียวนะครับ คิดแล้วนะครับว่า ดูตามน้ำหนักแล้วนะครับเลขศูนย์เป็นเลขที่จะมีโอกาสมามากสุดผม จากสี่สูตรนี้นะครับผมเอาจับมาชนกับสูตรนี้นะครับ สูตรนี้มีศูนย์กับหนึ่งนะครับ ในสี่สูตรนี้มีศูนย์กับหนึ่งนะครับดังนั้นศูนย์กับหนึ่งเป็นเลขที่จะมีโอกาสมามากนะครับในงวดนี้นะครับ ไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่งนะครับ และอีกตัวก็คือเก้านะครับ ดังนั้น ในชุดสามตัวโต๊ดนะครับตรงโต๊ดควรจะมีศูนย์ เก้า หนึ่งผสมอยู่นะครับ หากจับเป็นชุดสามตัวตรงโต๊ดนะครับผมก็จะวางไว้ให้ตรงอย่างที่เห็นนี้นะครับ ก็จะมีสามแปดศูนย์ สามเก้าศูนย์ สามหนึ่งศูนย์นะครับ สามสี่ศูนย์ สามห้าศูนย์ สามหกศูนย์นะครับ สามเจ็ดศูนย์นะครับ สี่แปดศูนย์ สี่เก้าศูนย์ สี่หนึ่งศูนย์ สี่ห้าศูนย์ สี่หกศูนย์ สี่เจ็ดศูนย์นะครับ ห้าแปดศูนย์ ห้าเก้าศูนย์ ห้าหนึ่งศูนย์นะครับ ห้าหกศูนย์ ห้าเจ็ดศูนย์นะครับ ห้าแปดศูนย์ ห้าเก้าศูนย์นะครับหกหนึ่งศูนย์ หกเจ็ดศูนย์นะครับ แต่หากเลขศูนย์งวดนี้นะครับผมให้คิด ให้น้ำหนัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่าจะมานะครับ จะอยู่ในกลุ่มนี้ที่ผมวางไว้ให้นี้นะครับก็ลองเอาไปพิจารณานะครับ หากมีสูตรดับที่คิดว่า ดับบนงวดนี้แม่นๆก็เอามาตัดออกเลยนะครับตัดออกจากกลุ่มที่ผมวางไว้ให้นี้นะครับ แต่หากคิดว่าเลขศูนย์ไม่มานะครับหากหากดับที่ศูนย์ ก็จะเหลือเก้ากับหนึ่งนะครับ เก้ากับหนึ่ง จะต้องตัวใดตัวหนึ่งที่จะมานะครับหากศูนย์ไม่มานะครับผมเน้นนะครับแปด ศูนย์ เก้า หนึ่งในสามตัวนี้นะครับ จะต้องมาอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับ แต่ผมให้น้ำหนักอยู่ที่ศูนย์เป็นตัวเด่นถึงจับเป็นชุดสามตัว โต๊ดให้นะตรงนี้นะครับ แต่หากเห็นต่างจากผมนะครับคิดว่าเก้ามาหรือหนึ่งมาก็เปลี่ยนจากเลขศูนย์เป็นเลขเก้านะครับโดยจับคู่ ชุดสามตัวโต๊ดตามที่ผมวางไว้ให้นี้นะครับ จากคู่โต๊ดนะครับถ้าหากมองต่างนะครับ ก็ให้ดูจากตรงนี้นะครับ โดยใช้สองสูตรนี้ชนกันนะครับจะเป็นหนึ่งคู่โต๊ดนะครับ โดยผมจะให้น้ำหนักอยู่ที่ศูนย์กับหนึ่งนะครับในสูตรนี้นะครับโดยผมจะตัดสองออกนะครับ ศูนย์กับหนึ่งจะมาชนกับห้า หก เจ็ดนะครับ ซึ่งสูตรนี้นะครับมักจะมาที่สิบหน่วยนะครับ ถ้ามามาที่สิบหน่วยนะครับ หากจับเป็นชุด สองตัวโต๊ดนะครับคือสองในสามตัวนะครับก็จะมีสามศูนย์ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ หกศูนย์ เจ็ดศูนย์นะครับ สามหนึ่ง สี่หนึ่ง ห้าหนึ่ง หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่งนะครับ ถ้าท่านหาตัวเด่นมาประกบอีกตัวก็จะได้ชุดสามตัวโต๊ดนะครับ ก็คิดว่างวดนี้นะครับผมก็มั่นใจนะครับหากท่านคิดว่าเลขศูนย์นี่ดับนะครับท่านก็มาพิจารณาระหว่างเก้ากับหนึ่งนะครับ จะอยู่ในสามตัวนี้นะครับ แปดงวดนี้มีโอกาสที่จะมาอีกครั้งหนึ่งมีความเป็นไปได้นะครับ เพราะว่ากำลังของเลขแปดยังมีอยู่นะครับ ในสูตรนะครับ หากแปดมาก็จะประกบน่าจะประกบกับ เลขศูนย์เลขเก้ากับเลขหนึ่งนี้นะครับถ้าหากจะมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดังนั้นผมจับชุดจะมีเลขแปดนะครับ แปดกับศูนย์นะครับ แต่หากท่านคิดว่าศูนย์ไม่มาก็จะเป็นแปดกับเก้าหรือแปดกับหนึ่งครับ ในน้ำหนักสาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับเลขห้าจะมีน้ำหนักมากกว่านะครับ รองลงมาก็มีสาม สี่ หกนะครับเจ็ดนะครับสำหรับเลขสองงวดนี้ผม มาให้น้ำหนักนะครับ ถึงแม้จะมีในสูตรนะครับผมก็ไม่เอามาจับชุดให้นะครับแต่ถ้าหากท่านคิดว่าเลขสองจะมาอีกงวดหนึ่งก็เอามาประกบ กับในเลขสามตัวนี้นะครับเก้าศูนย์หนึ่งนะครับ ก็คิดว่าคงจะมีเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับเลขเด่นบนนะครับ ในชุดที่ผมวางข้างล่างนี่คือ คู่โต๊ดสองในสามนะครับ หาตัวเด่นมาประกบอีกตัวหนึ่งก็ท่านจะได้ในชุดสามตัวโต๊ดนะครับ เด่นผมเน้นอยู่ที่เลขศูนย์นะครับ เลขหนึ่งเป็นอันดับรองนะครับเลขศูนย์ น่าจะมาเป็นอันดับแรกนะครับที่จะมีในงวดนี้นะครับ หากชุดสามตัวโต๊ดนะครับก็น่าจะอยู่ในกลุ่มนี้นะครับ โดยผมเน้นเฉพาะเลขศูนย์น่าจะมานะครับ ก็ลองเอาไปพิจารณานะครับก็ เอาไปเทียบเคียงกับท่านนักคำนวณท่านอื่นนะครับก็คิดว่า ในชุด สามตัวบนนะครับในงวดนี้นะครับมันก็จะอยู่ในกลุ่มเด่นนะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่งจะต้องมาอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับ ลองไปคือแปดกับห้านะครับ ตัวประกอบก็จะมีสาม สี่ หก เจ็ดและก็สองนะครับที่เป็นตัวประกอบนะครับ ก็หวังใจว่าคลิปนี้ก็คงเป็นประโยชน์เพื่อให้ท่านนำไปพิจารณานะครับ ยังไงแล้วผมจะ มานำเสนอเน้นในชุดเด่นของเลขเด่นบนให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับหลักร้อยงวดนี้นะครับ หลักสิบและหลักหน่วยนะครับ เป็นชุดสามตัวตรง ผมก็จะมาเน้นให้อีกทีนะครับ ก็ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ